สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องความสุขล้นครัวนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำผัดซีอิ๊วหมูนุ่มนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็เตรียมเส้นใหญ่นะคะ อันนี้เราใช้ ตรา ดอกบัวนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ คลุกไว้นะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เตรียมผักคะน้านะคะ หั่นพอดีคำนะคะ แล้วก็หมูสันในนะคะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็หมักด้วยซอสหอยนะคะ กระเทียมค่ะ กระเทียมสับหยาบนะคะ แล้วก็ไข่ไก่สดนะคะ เราก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมเล็กน้อยนะคะ ให้พอหอมนะคะ แล้วเราก็ใส่หมูของเรานะคะ หมูชิ้นเนี่ยค่ะ เตรียมลงไปเลย ใส่ลงไปแล้วก็ผัดนะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะ พอหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่คะน้าลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ ผัดให้สุกเลยนะคะ ถ้ากระทะไซส์นี้นะคะ แนะนำให้ทำ 1-2 เสิร์ฟนะคะ จะได้ควบคุมปริมาณได้พอเหมาะนะคะ
ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึง
แล้วก็เติมน้ำมันหอยลงไปเลยค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ
ทีนี้เราก็จะใส่ไปเลย
เราก็ตอกไข่ลงไปเลยนะคะ เรายังไม่คนไข่นะคะ เราจะให้ไข่เนี่ยเขาเซตตัวก่อนนะคะ เวลาที่เรามาผัดนะคะ จะได้เป็นแผ่นนะคะ น่าทานนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ เราก็จะให้ไข่เขาอยู่บนกระทะไปก่อนนะคะ สักพักหนึ่ง เราก็จะเริ่มเกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้ไข่นะคะ เขาเป็นแผ่นๆนะคะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ จะได้เป็นชิ้นน่ารับประทานนะคะ
ประมาณนี้นะคะ เราก็
เราก็เริ่มเกลี่ยเลยนะคะ
ค่อยๆ
แล้วก็ผัดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำเส้นใหญ่ที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ในปริมาณที่ต้องการได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ผัดทุกอย่างนะคะให้เข้ากันเลยนะคะ สามารถเร่งไฟได้นะคะ เร่งไฟแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จะได้มีความหอมนะคะ สามารถปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใส่ซีอิ๊ว ใส่น้ำตาล ใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เร่งไฟได้เลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนี้นะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ เหมือนจะเริ่มติดกระทะ ใส่นิดนึงนะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอสุกได้ที่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะขอชิมนิดนึงนะคะ จะร้อนหน่อยนะคะ หอมนะคะ อร่อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำง่ายใช่ไหมคะ ผัดซีอิ๊วหมูนุ่มของเรา ลองไปทำตามกันดูนะคะ ตอนนี้เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ แล้วก็ไปรับประทานกันได้เลยค่ะ ตอนรับประทานอาจจะใส่พริกป่น ใส่น้ำตาล เพิ่มความแซ่บให้ผัดซีอิ๊วได้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จากกันไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ กับช่องความสุขล้นครัว สวัสดีค่ะ